สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนดูจ้ะ วันนี้พาคุดเกียรติพี่น้องเลย มามาน้องนิว มาคุดเกียรติกับน้องนิว ขั้นตอนแรกเขาก็สิหา หาหยัง
หาไม้
หาไม้
ไม่แย่
หาไม้นี่ก่อน เพื่อสิวัดความลึกแล้วก็อิหยัง แทกเบิ่งฮู้มันมีน้ำหรือบ่ แม่นบ่
บ่ซั่นก็มันนุ่ม
โอ้ มันนุ่มนะแม่นหรือบ่
แม่นกบโลด
เบิ่งสิหาไม้มานนี่
บ่กบก็เขียด
เบิ่ง ไม้มานนี่มันต้อง เดี๋ยวได้วะ เนี่ยฮู้ได้ก็มีแต่น้ำอยู่ได้
ไม่มานั่นใด
ว่า ต้นสวยไม้มาน เนี่ยฮู้ได้ก็มีแต่น้ำน้ำ คือน้ำค้างคือมื้อนั้นก็บ่เอาเลย
ของน้องคิงนะบ่ของนายพรานนะบ่
นายพรานเอาบริมานำ นายพราน คิงคอง เฮียนี่เปลี่ยนใหม่ๆอยู่เนี่ย กูเป็นตาเด้ นายพรานคิงคองวันได้ไปส่วนนะ
คือสิบ่ได้ไปดอกเพิ่นว่า
อีกสิบบุตรไปเพิ่น
อยู่เฮือนแม่นไปหาหน่อไม้อีแหละ
อ๋อ นี่นี่นี่ เจ้าเขียดนี่ บตาบุมีดอกคะแนน
แดดก็แดด
โอ้ย บุมีอีหลี
หมดแดง
หมดเขาไปอยู่ก่อน นี่นี่นี่ เจ้าเขียดนี่ แหละคือหูนั่นนี่วะ
มีหมดแดงดำขึ้นมาตัวหนึ่ง
นี่กระปูน้อยอันตี นี่ สั่งกระปูจนตาย เห็นบอกเนี่ยพูดแล้วมีน้ำแล้ว
เชียงแค่แค่ทางกระปู
มาคือ ไปใช่ปะไป ปะ
มาแล้วเจ้าสิปลาเสียง
หาเขียดก็ลองนิวหนึ่ง เสียเอากบประมาณสี่หาโต๊ะก็พอแต่เหมือนนี้นะ บ่หลายดอก
เขียดนี่นะโอ้ไม่แย่จำปั้นหูเลย
มาแย่ก็ข้าวคั่วอยู่
เครื่องไว้สวย
มาแย่เบิดน้ำมัน ตอนนี้เขาก็ ซื้อกับพ่อแล้ว พ่อยังน้องนิว
พอกบ
ไม่เห็นบ่
คู่มีน้ำกว่า
มีหั่นแหละ แต่จักเสียนะหรือบ่
จักสิมีกบหรือบ่
อืม ผู้เลิกได้แหละ ยับไปพูดวางวางมันไก่โพด เห็นคนนำ คู่นะคู่เลิก มีน้ำนะ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีกบหรือบ่ มันเกิดไปน้ำข้างได้สะ
เสียเมื่อยชื่อ
โอ้ มาลุ้นกันพี่น้อง ว่ามันสิมีหรือบ่มี ตรงนี้ว่าอะไร
บ่มี
ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
มีกบ
มีกบ ใช่แต่หูโอ้
เดี๋ยวได้หูสิเสีย
ดมมึงดู เป็นอะไร
กบกบกบ
กบบ่
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์ตรงนี้วะ เบิ่ง จะเอามันขึ้นมาให้เบิ่งนี่
ที่เขียนแต่กบจักโตเลยนะของ
ของกูนี่
อืม
โอ้ยได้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 
กบหน่อยตัวหนึ่ง เขียนสี่ห้าโตบ่
โอ้ ก้าวว่าเกียร์สี่ห้าโต โธ่
เออ
ฮึ่ม
แต่ในของน้องนิวนี่ไม่เขียนหน่อยตัวเดียว ยังบ่ได้
โอ้ยังบ่ได้ถึง จะเอากบเถ่าบักเอกให้เบิ่ง
ป้านว่าทางแค่ดึกดึกแล้วมันน่วมน่วมน่วม
โอ้ยังอยู่ได้นี่ เจ้าสิสอนมาจ้ะเนาะ
ยัง หวยซ้อนสองซ้อนสามอย่างดีแต่วะ
อ๋อก็ดีแล้วคันมันสอน เจ้าตอนบ่สอนนี่ตี
ซ้อนกันอย่างมันกันได้ยากมันน้ำค้างอีกที่
บ้า น้ำค้างในเมื่อเลย โอ้
ถึงแล้วบ่
ยังเลิกได้ มามาดู สวัสดีแทกนี่
เอาไป อยู่ยังไปตะเลิกแท้
ปลาฮะ ยังคาพี่
อืม
มาเบิ่งดู คุ้มเนี่ย ผมเลิกสนได้
ว้าโถ
ความเลิก
ควมเลย ซ่อนสองอันนี่แม่เนาะ
สองสองจ่ายคนละโตเลยได้
ว่ะ
สองสองนะ
แค่นั้นบ่ซ่อนสอง
ใส่ ใส่จะโลตัวหนึงสองสองนะ ต้องบ่ซ้อนก็แสดงว่าบ่ได้ แต่ไปน้ำข้างได้ซะ
อืม เน่าข้าง ขุดลุก โอ้มีคนหมดแดงเป็นตาอันตรายแท้
ลูกกบเถามันแนวนี้ได้ แต่เก่ากบเถามันบ่อยู่ลึกนะเนาะ
อืมถึงแล้วบ่ ใกล้แล้วบ่
ใกล้แล้ว
ขุดมาถึงหึง
มันถ่ายของมันสิบนาที
โอ้เสียงกระปูแล้ว
โอ้ สิจกถึงอยู่บ่นี่
ยกเวิง
สายมีแต่กระปูล้วนๆยังยัง
เออเอาไปจะตกใจเลย เออนะ อยู่ อย่าว่าได้สิบ่มี พระเอกมาจนได้แล้วว่ะเนี่ย น่าน พระเอกมาจนได้ว่านี่นะพูด พูด จะมาซ่อนมาจัก
เอาแม่กระปูนะ
บ่เอาแล้วกูกระบูนะบ่คือมือนะมือนะเอาไปใส่กับมือนะใส่กับกูหมดแดงกินจนเบิด
หมดแล้ว เอามาลงหูคือเอากระปูนะ
ไก่ไปใส่
เอกมาจนได้
เรียบร้อย บ่ใหญ่ตัวกบเขาบอกอยู่หวยเนาะ
แม่ โอ้ยเต๋อแล้วนี่
อืมก็เขาบอกอยู่หวยเอาไก่โม่มือนะหัวก็นายพานคิงนะหัว หัวพามืออี
พูดไว้
ฟังบ้านกัน
ลองรอยที่เฮาขูด ป๊าดตะ ไปหากระต่อพี่น้อง รอเบิ่งหูหน้าอีก เขียดบ่นี่
แต่หูสิเสียแท้
โอ้มามาสิขุดนี่ โอ้มันเจ้าก๊อกนี่ เอาไปเอาไปวางอ่ะ เจ็บมุก มีตัวเดียวก็บ่ได้ หักเบิ่งน่าสิมีทองสุดนะ แง่ว่าให้มันแหลนขึ้นมา รีบลงคือเก่า
จังได้มีจักตัว มันมืดแท้
เอาตะกล้อง
แต่ไปเดี๋ยวตัวนึงนี่ จังได้อีก
นี่
สองตัวนี่บ่
จังแล้ว
เบิ่งใหม่ดู เบิดแล้วคือสิเบิ่ง ใส่เป็นผัวเมียเขา
เบิดอาลี
เขาอยู่น้ำกัน
กูเจอหู้อีกเลยพี่น้อง นี่ หู้นี่ บอกเลยว่า แน่นอนแน่นอนดมมึงดูนะน้ำปลายไม้นะ นี่คือ ดมเบิ้ง หน้าเบิ้งปลายสุดผุน ไว้นั่นใด
ข้าวกบซ่อนหาโต้ผู้นั้น
โอ้
ผู้ใดไม่ใช่
เด้เนี่ย
นี่รถติดโซน
ดินแข็ง
แค่คุดจำเป็น
โคตรของก่อนนะเขาเชื่อนะมันนะ นี่สองเถื่อผู้จังมีนี่นะ สีมาลูดก็อีกว่าที่มีอีกโต เหนียวบลายไปได้ตัวนี้นะ ขาย นี่เก้าไม่มีบ่
มี
ก็สุดยากแท้ มันลุ้นกันว่าจะมีหรือบ่มี ปะโต
จกเลย
เข้าใจ ยกมาเจอบ้องลาเสียไหน
ไปเจองูบองลาบ่ ที่มันแล่นแล้วจ้ะ
เราอยากกันนะปะไหน มันเจอบ้องลา
น่า
ตัวบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็เป็นกบ <laughs> เปิดอีกก่อน
เป็นตามีซ้อนอยู่บ่เลย
เดี๋ยวปู ขี้ข้านหาคุกบลงหางมปลาบ่านี่โว้ย นี่ผู้นี่เขาแหย่ลงไป มีนะพี่น้องเอ้ย น้องนี้ให้เป็นงมมันเอาไปซะ จะน้ำทางกระปูกับเจ้าคู่ตัวนี้ ใช่แล้ว โอ้เห็นแต่กระปู อืม ส่วนปูนาเนี่ยบริอึดพี่น้อง ของแท้ฮะอยู่หลุมพี่ นี่ บอกเอฟ บอกกันหูหนาพี่น้องหาไปเรื่อยๆ เอามาตรวจสำนวนมึงดู
ไหนก็คือของเขางี้
<laughs>
อร่อยดิ
คัดของอย่างดีเนาะ โอ้ โอ้ เจ็บมือแล้วนี่ โอ้ออกไปไหน
เขาขี้สนิมว่ะ
<laughs> งานนั่นมือ โอ้
ไอ้กูเถาเลย
แม่ครูไหมน่ะ ครูมันไหม
อืม
นี่ ขึ้นได้เลย
กบเถา
ผลงานของมันนี่ก็ถือว่า ดีอยู่มาเฮานี่ก็สิขอจบคลิปเท่านี้แล้วพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามช่องบ่าวแมนเด้อพี่น้อง สบายดี